นกมาจิกกินกล้วยที่เอาไปเสียบไว้ให้ พ่อบอกว่า ตัวเดียวมายังเห็นบ้าง แต่พอสองตัวมากลับมองไม่เห็น หมายถึงอะไรคะพ่อ
คือพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสในอันทสูตร อันทสูตรออ่างไม้หันอากาศ นอหนูทอทงอันทสูตรอังคุตตรนิกายติกะนิบาตตรงกับพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับมหามกุฏเล่มที่34หน้า94ข้อ468พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเปรียบบุคคลสาม ประเภทในโลกนี้ คือหนึ่งอันทะบุคคลอันทะออ่าง นอนหนูนะแล้วก็มีจุดข้างล่างพระบาลีอันทะทอทงอันทะคือคนบอด คนบอดแล้วก็ เอกะจักขุคนตาเดียวเอกะแปลว่าหนึ่งคนตาเดียวนะ คนประเภทที่สามคือทวิจักขุเนี่ยคนสองตานะ จำง่ายๆว่าคนสามประเภทก็คนบอด คนตาเดียวกับคนสองตา คนบอดคือหมายความว่า สองตัวมา สองตัวมาก็คือสองตามัวใช่ไหม คนบอดสองตัวมาสองตามัว คนตาเดียวก็คือว่าตัวเดียวมาตาเดียวมัว คนสองตาก็คือว่า ไม่มีตัวมา ไม่มีตามัว ก็เห็นกระจะสินะคนสองตาเนี่ยไม่มีตัวมาไม่มีตามัวก็เห็นกระจะเนี่ยนี่คนสามประเภทนะ นี่คนบอดสองตัวมา สองตัวมาเนี่ยไม่เห็น ใช่ไหมคนบอดสองตัวมาก็สองตามัว สองตามัวยังไงสองตามัวหมายความว่า ทำมาหากิน ในโลกนี้ก็ไม่ประสีประสา ธรรมะก็ไม่กระดิกหู นี่ไง สองตัวมา สองตามัว มืด ทั้งทางโลกทางธรรม ทำมาหากินก็ไม่เอาไหน ธรรมะก็ไม่รู้ว่าธรรมะคืออะไร จะเจริญไปทำไมกันสติปัฏฐานเป็นเรื่องของพระท่าน แบกเอาไว้แต่โมหะ ไม่รู้ <laughs> ว่าขณะที่ ตนไม่ได้เจริญสติปัฏฐานการพิจารณารูปนามเป็นอกุศลทั้งหมด ถูกโมหะเคี้ยวกินพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมีพระมหากรุณา ตรัสในอัคคณสูตรขณะอย่าได้ล่วงเลยท่านทั้งหลายไปเสีย เพราะบุคคลผู้ปล่อยขณะให้ล่วงเลยไป พากันยัดเยียดในนรก นี่นะ เพราะฉะนั้นนี่สองตัวมาสองตามัว บอดทั้งทางโลกทางธรรม ทีนี้ตัวเดียวมาตาเดียวมัว ตัวเดียวมาตาเดียวมัวใช่ไหม ก็บอดไปตาหนึ่งอีกตาหนึ่งยังดีหมายถึง ทำมาหากิน ทางโลกเก่งมากเลยเป็นมหาเศรษฐี แต่ ธรรมะสักตัวเดียวก็ไม่กระดิกหู นี่ใช่ไหม ตัวเดียวมาตาเดียวมัวยังเห็นบ้าง นี่เมื่อกี้นี้สองตัวมาสองตามัวไม่เห็นใช่ไหม คราวนี้ตัวเดียวมาตาเดียวมัวยังเห็นมั่งยังเห็นบ้างก็ทำมาหากินเก่งอ่ะ แต่ไม่รู้เรื่องทางธรรม นะ รูปคืออะไรก็ไม่รู้นามคืออะไรก็ไม่รู้นะ จะปฏิบัติธรรมก็งกงกเงินเงินไม่รู้เรื่อง จับแพะชนแกะ <laughs> ไม่รู้นี่พูดตรงๆนะ ตามความคิดของผู้พูดเนี่ยเพราะผู้พูดเป็นทหารไม่ได้เก่งกล้าสามารถอะไรไม่ได้เก่งกล้าสามารถอะไร นะแต่ว่ามาสนใจธรรมะในบั้นปลายของชีวิตก็ปฏิบัติผิดมาตลอด จน40ปีอายุ40ถึง60ปฏิบัติผิดมาตลอดที่รู้ว่าผิดเพราะว่าไปตรวจสอบแล้วไม่มีในพระไตรปิฎก ทีนี้บุคคลประเภทที่สาม พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัส ทวิจักขุคือคนสองตา ไม่มีตัวมาคือไม่มีตามัวเห็นกระจะ <laughs> นี่นะเนี่ยไม่มีตัวมานะไม่มีตามัว ก็คือว่า สว่างไม่บอดทั้งทางโลกทางธรรม ทำมาหากินก็เก่งร่ำรวยเป็นเศรษฐี ทางธรรม ก็เก่ง อย่างเช่นอนาถบิณฑิกะเศรษฐี นางวิสาขามหาอุบาสิกา บรรลุพระโสดาบันอายุ7 ขวบ แต่งงานมีบุตรร่ำรวยค้าขายร่ำรวย มีบุตรถึง20 คน เนี่ย แล้วบางคนอาจารย์ถามว่า เนี่ย คุณอยากถึงนิพพานไหมเขาบอกเขาไม่อยากถึงอ่ะถึงนิพพานแล้วหมดสนุกอ้าว แล้วนางวิสาขาเนี่ยประจักษ์แจ้งนิพพานครั้งที่หนึ่งเป็นพระโสดาบันเนี่ยท่านถึงพระนิพพานแล้วท่านก็ยังมีความสนุกสนานไม่ใช่ไปเข้าถ้ำ หรือจะต้องไปบวชไม่ใช่ผู้ที่จะไปบวชนู่นท่านบรรลุพระอนาคามีแล้วจึงไปบวช พระอนาคามียังอยู่ในบ้านเรือนได้แต่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสามีภรรยา นี่นะเพราะฉะนั้นขอให้ เพื่อนชาวพุทธเราจงมั่นคงในพระธรรมคำตรัสสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า เพราะฉะนั้นเรา ฟังจากใครแล้วเราก็ต้องมาเทียบ สำนักอื่นไม่สู้สำนักพระศาสดา พระศาสดาอรหันตสัมมา สัมพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์ โยโวอานันทมยาธัมโมจะวินโยจะเทสิโต ปัญญัตโตโสโว มามัจจะเยนะสัทธา ดูก่อนอานนท์ ธรรมก็ดีวินัยก็ดีอันใด อันเราแสดงแล้ว บัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายธรรมและวินัยอันนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอในการล่วงไปแห่งเรา ต้องการจะย้ำว่าสำนักพระศาสดายังอยู่คือพระไตรปิฎก อ่านให้เข้าใจและปฏิบัติตามนั้นจะไม่ผิดพลาดเหมือนผู้พูดปฏิบัติผิดพลาดมาแล้ว20 ปี